เอาสวัสดีที่หน้างานครับผม เมื่อกี้นี่ดูรถเกี่ยวครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาถึงหน้างานก็เอาน้ำมันมาวันนี้สองถังครับ เอามาสองถังวันนี้ เขาว่าจะเอามาให้วันหลังไม่ต้องเอามาอีกครับพี่น้อง เบิ่งมันจิพ่อว่าพี่น้องเอามาสองถัง สองถังสุดท้ายครับ เอา สวัสดีเดินไปพุ่นเถอะ เอาสร้างอ่า ช่างครับผมช่างศูนย์ ก็ยังเลยคุณปะ ช่างศูนย์มา พี เอ็ม ครับ สี่ร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับผม <laughs>
PM ห้าร้อย เช็คของก่อน
พีเอ็ม
เช้าเลย
เอาล่มนี้แหละ มนโอกโลกครับพี่น้องเอ้ยลุยปลา ฝุ่นนะครับ ฮะ ห้าร้อยชั่วโมงมีอะไรบ้างช่าง
เครื่อง กองเครื่องกองโซล่ากองดักน้ำ
อ๋อ ฮะ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ก็กองกองเอ่อกองเครื่องหนึ่ง กองดักน้ำหนึ่งกองโซล่าหนึ่ง
อ๋อ ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ต้อง
กี่ชั่วโมง
ก็มันจะมีสี่พันอ่ะเปลี่ยนได้ไฮดรอลิกแต่ว่าเที่ยวหน้ามันจะมีเปลี่ยนกองอากาศ เอ่อกองแอร์
หมายถึงพันชั่วโมง
พันชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตัว
พันพันชั่วโมงจะมีกรองอากาศใช่ไหม
กองอากาศนอกใน
อ่า นอกใน
กองแอร์นอกใน แล้วก็น้ำมันเกียร์ตัวเดินสวิง
อืม อืม สารวัตรไม่เอา อยากเป็นผู้พัน
อืม ผู้พันเหรอดีแล้ว
สารวัตรไม่เอาอยากเป็นผู้พัน โอ้ย สารวัตรกับผู้พันอิหยัง อิหยังใหญ่กว่ากันวะ ฮะ
นี่ทำไมสู่ผู้พันเนาะ
ฮะ
น้ำมันเก่าเอาไหมเนี่ย
ฮะ
น้ำมันเก่าเอาไหม
อะไรนะ
น้ำมันดำน้ำมันเก่าเอาป่ะ
น้ำมันดำ
ว่าถึงจะกองไฟดิ
อ๋อ เอาผมเอามาจุด
แกลลอนไหมมีถังไว้ใส่ไหม
จุด มีถังไหม
เพราะเดี๋ยวถังเดี๋ยวผมไม่มีที่ใส่คันอื่นถ้าผมให้ไว้
อ๋อ
นี่ทางน้ำมันนั่นห้อง
ไม่มีแล้วครับ เอาไว้แต่จุดไฟดีคือกันเนี่ย เอ้า ถ้าขายไว้ยี่นี่
มันหยอดเกียร์
เออ เอาเอาเอาอะไรมาลองไว้เดี๋ยว ผมหาอะไรมาเปลี่ยนให้ครับ
อันนี้ลองก่อนก็ได้
ครับ อันนั้นลองก่อนก็ได้ ได้ประโยชน์หลายอย่างอยู่ ใครก็ปล่อยถิ่มอยู่ ฮะ
ถังมันไม่ใช่
ถังเฮา
มัน
เอาแม่ถังอยู่ไส
อันนี้
อย่ามาตัว บอกไม่สิ้นว่าก็ได้
ไอ้วะครับ กันไม่อีกวะ
PM ห้าร้อยชั่วโมงครับ แต่ยังไม่ถึงห้าร้อยครับ
มาทำก่อน
มาก่อนนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบกว่าชั่วโมงครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง โอ้ ฝุ่นหลายไป เครื่องเป่าลมไม่มี
อ๋อจังเหลือไม่หรอ
อื่นเอาเทเลอร์มา
อยู่จุกมานำ
หืม
อยู่ตัวตัวมานำดอก
บอกให้เพิ่นเฮ็ดท่อให้แล้วไปบุ
เช้าขุดในเมืองตำรวจ
หืม
บอกตำรวจจะจับมาจับจะมาตรวจ
อะไร
หนี รถแมคโคร
ฮะ ขุดอะไร
ไม่รู้เขาบอกที่ไม่มีใบ
อืม
แล้วก็บอกว่าตำรวจลงพื้นที่
อ่า ก็เลยหนีเลย
ไปหนีเขาด้วย
<laughs> สร้างศูนย์กับแล่นหนีกันดิ
ไปไหนก็ไปตรงนั้น
สร้างศูนย์กับแล่นหนีกันดิ <laughs> ถ้าเขาโดนจับ ถ้าเขาโดนจับช่างก็โดนจับเหมือนกันนะ <laughs> มันมีกองอันนั้นด้วยไหมครับ กองไฮดรอลิกด้วยไหมรอบนี้นี่
ใช่รอบหน้า
ฮะ รอบหน้ามีกองไฮดรอลิก อ่า
กองทุกลูกอ่ะกองทุกลูกกองไพลอตกองไฮดรอลิกกองดูด
เออ อ๋อ แต่ตอนนี้ยังไม่มีกองไฮดรอลิกใช่ไหม
ยังยังวันนี้มีแต่แค่กองเครื่องกองโคล่า
อ๋อ รอบหน้าพันชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ตอนแรกมันไม่ได้เยอะ เราต้องเช็คดู ดูแล้วดูจากน้าก็เลยใช้น้ำมัน
มึงดึงน้ำมันเครื่องเบิ่งมื้อนั้นมันหายบ่ ฮะ
นั่งคำตอง
ส่ำเก่าหั่นบ่ บางรุ่น บางรุ่นนี่น้ำมันเครื่องหายเดะรถใหม่
หายครับ
ฮะ ใช่ไหม ช่าง
ไม่รู้ว่ามันมันชอบขาด
ฮะ
ชอบขาด
อืม
ทุกคัน
อืม
สองร้อยสองสองหนึ่งห้าสอง ศูนย์ห้า
น้ำมันเครื่องของเราใช้เชลนะครับ กำลังเปลี่ยน กองดักน้ำ ป๊าดมันหลายติในถ้วยนั่น
สองลิตรอะสองลิตรกว่า
อืม
น้ำเยอะ
ฮะ
เหมือนไม่มีน้ำน้ำมันมันสกปรก
น้ำมีไหม ฮะ
มีแต่ไม่ใช่เยอะแต่ว่ามันสีมันเหมือนไม่ผสมน้ำ
เพียงเหรอเรียกว่าเนี่ยเพียงเนี่ย
เดนน้ำมันทิ้งอยู่เรื่อย มื้อสองมื้อเดนเที่ยหนึ่ง
โอ้โหสกปรก
หือ สกปรกมากไหม
ถัง เยอะ เนี่ย ไม่รู้ใช้ถังอะไรไปเอาน้ำ
แล้วความต้นของงูมียามคนเนาะ
แผนกตัดไม้
บ้านมันหน่อยๆบ่แม่นว่าสามสิบไร่บ่แม่นเนาะ
หืม
ห้าสิบวะนี่
แปลงเนี่ย เอาเขาว่าห้าสิบไร่เด้
เขาซื้อกัน
คันสามสิบไร่นี่ผมขาดทุนแบบยับเยินเลยพ่อ
อืม
คันเขาวัดออกมาได้สามสิบไร่นี่ผม
บ่ได้บอกเจ้าของเจ้าของมันก็ว่าห้าสิบ
ไม่มีที่ยืน <laughs> ตรงนี้
ห้าสิบ
นี่พอเราไอ้เจ้าของที่เราบอกไม่ชอบ
ฮะ
เจ้าของที่แปลงนี่
เดี๋ยวเจ้าของกับป้ามันเนี่ย
ของที่แปลงเนี่ย
จ้อยนี่
ระหว่างไหน
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบไร่ หัวผู้ซื้อไม้หัวไม้สามสิบไร่มันก็สิบ่หลายเติบอยู่ว่าก็ได้ซื้อถึงนี่
อืม
โอ้เด็กแต่ไม่แต่มาขายแล้ว
โอ้ย ได้กำไรแต่สี่เที่ยวแรกพู้นแหม
นั่นแหละ <laughs> ตอนนั้นพันก็เสียหลายเติบอยู่
เอ้ ซื้อไม้หมื่นเดียวได้ขายบ่แม่นสิบกว่ารถแล้วบ่
โอ้ยมันบ่อยู่แล้วหัวหน้าเอ้ย
รึแม่นยี่สิบแล้ว บ่แม่นเออแม่นแต่ตอนหมู่ผมบ่ทันมาเอานี่ก็เอาออกไปหลายรถแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่นบ่เนี่ยทางในบ่นี่
อ๋อ ไปรอบหนึ่งแล้วแม่นบ่นี่
ปัดตัดตั้งแต่ ตั้งแต่ซื้อกัน
อ๋อ
บ่ได้ไปป่าได้จักหม่องหม่องซุ่มหม่องอื่นก็ปล่อยไว้
ครับ
ซุ่มหนึ่งบ่พวงก็เพียงตรงหัวแล้วก็มีแล้ว
อืม
ปล่อยไว้
อ่า
เขาแล้วซุ่มนั้นนัดกันว่าเขาแล้ว ซื้อก็มาว่าราคาซ้ำนี่ย่านบ่อันนี้ไว้
<laughs> เครื่องทุกวันนี้เอาเอามาน้ำมันเครื่องจะเอามาไว้ข้างนอกไหม
ใช่มัน ไว้นอกหมดแล้วมันจะพอทุกทุกรุ่น
เครื่องอ่า กองกองเครื่อง
ทุกยี่ห้อ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราต้องไปมุด
อ่า
ใต้ท้องใช่ไหม
ครับมันจะอยู่จาก
หมุนออกมา
oil cooler ของเครื่องมามันก็ติดกับกองเลย
อืม ครับ
ที่มันให้มีระยะมาอีกใช่ครับ
ทุกวันนี้เอามาตรงนี้ PM รอบสองครับ โห น้ำมัน น้ำมันที่ปั๊มตัวเองนะนี่ ธรรมดาแล้วเนาะห้าร้อยชั่วโมงเนาะพี่น้อง ผมใช้ บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด น้ำมันที่ปั๊มตัวเองตลอดครับ เอา แสดงว่าเราแยกไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันมัน
ฮะ
ไม่ทัน
ถ้าไม่ติดเครื่องมันแยกไม่ได้เหรอ
มันไม่ค่อยลง
ฮะ
ไม่ค่อยลงมันต้องเปิดน็อตเกียดเปิด
อืม
ไม่เปิด
หืม
ติดได้หมด ปาดหน่อยครับปาด
เดี๋ยว
ลากเลยนะถ้ามันไม่ติด
ปกติทำอย่างนี้ทุกคันไม่ช่างเนี่ย
อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ทำแบบเนี้ย
ว้า
บางคนเขาก็ ตอกมั้ง อ๋อ
พอพอพอ
ทิ้งช่วงไหม เร่งหน่อยนึงครับสตาร์ท เอาไปเลย
อืม เรียบร้อยครับ
สองขวดนึง
โสมขวดหนึ่ง
ป๋องละห้าบาท
เหรอ
สองป๋องละสิบบาทได้สองขวด
<laughs> สั่น แล้วแล้ว จมนี่ออก เอาไว้จุด ป่าไม้ แบบนี้ เอาคือว่าเติมมันมา คือบ่รถมาพี่ มึงยางไปพุ่นบ่ เอายางไป เติมน้ำมันครับท่านสารวัตร เอาน้ำมันมาแล้วก็เลยให้สารวัตรเติมเลย อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ช่างมา พี เอ็ม ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง สี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง อ่ะขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ